เธอ คุชชั่นสวย SUPERMOM Second Skin Matte Cushion แล้วก็แบบปัดปื้นโหคุชชั่นบางมากอะไม่เคยเจอเนื้อที่แบบ 799 แล้วได้อย่างเงี้ย สวย เหงื่อมาแล้วจ้า ถ้ารอดได้นี่คือหนึ่งในตองอูเลยนะ มาแล้วค่ะทุกคนวันนี้เจ๊ต้องไปอีเวนต์ข้างนอกด้วยก็เลยจะแต่งหน้าไปอีเวนต์เลย หลังจากไปอีเวนต์ก็น่าจะไปตลาดไปซื้อของสดใดๆ ก็จะได้ทำ test ครบทุกองศา ครบทุกสภาพอากาศให้ดูกันเลย และถึงแม้ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสปอนเซอร์จาก SUPERMOM Thailand นะจ๊ะ แต่ทาง SUPERMOM บอกว่าอยากให้ทำ test รีวิวแบบ real ๆไปเลย ไม่ต้องเกรงใจอยากแต่งหน้าไปทำสวนแต่งหน้าไปนู่นนี่นั่นเอาเลยเต็มที่ตามคำเคลมทดสอบได้ทุกอย่างเจ๊ก็แบบใจว่ะนานๆจะเจอแบรนด์ที่มันใจขนาดนี้เจ๊ก็เลยแบบอ่ะเต็มที่นะจ๊ะทุกคนจ๊ะคุชชั่นตัวนี้ของ SUPERMOM มีชื่อเต็มๆว่า SUPERMOM Second Skin Matte Cushion นะจ๊ะ เป็นคุชชั่นเนื้อ soft matte นุ่ม แล้วก็ช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอได้ในทันทีนะคะทุกคน ตัวนี้มีเทคโนโลยี Double Film Layer ซึ่งจะช่วยให้เมคอัพที่เราแต่งลงไปเนี่ยติดทนนานยิ่งขึ้น แล้วก็ใส่ตัว Amorphous Silica ซึ่งเป็นตัวดูดซับความมันส่วนเกิน แล้วก็ทำให้รูขุมขนของเรามันเบลอเหมือนใส่ฟิลเตอร์นั่นเองนะจ๊ะ แล้วเมื่อสองเทคโนโลยีเขาทำงานร่วมกันเนี่ย มันจะทำให้คุชชั่นติดทนนานยิ่งขึ้นโดยไม่ต้องเติมระหว่างวันนะจ๊ะ ตัวนี้เคลมมาในเรื่องของความทนเหงื่อ ติดทนนาน มี SPF 50 และ PA 4 บวกมาด้วยค่ะคุณ คุชชั่นตัวนี้เนี่ยได้เครื่องหมายรับรองวีแกน คือแบบได้มาจริงๆมีเอกสารส่งมาให้ดูจริงๆอ่ะทุกคน แล้วก็ผ่านการรับรองค่า SPF จาก MUPY Dermo Cosmetic Testing Center ของมหิดลนะคะทุกคน คือเอกสารมันแน่นมากจ้ะ พอเห็นแพ็กเกจครั้งแรกเจรู้สึกแบบโห799 เจก็รู้สึกแบบว่าเออ 799 สมกับที่ 799 หน่อยเว้ยอะไรเงี้ย และที่สำคัญก็คือนอกจากแพ็กเกจจะสวยแน่นหนาพกพาง่าย เขายังมีตัวนี้มาให้ด้วยทุกคนเห็นตรงนี้ไหมตรงเนี้ยมันจะเป็นเนี่ยพอเราเอานิ้วกรีดลงไปเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีความขรุขระ ตรงเนี้ยจะเป็นที่เกลี่ยตัวเนื้อคุชชั่นนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าเวลาเรากดคุชชั่นมาบนฟองน้ำเนี่ยบางทีคุชชั่นมันยังไม่กระจายตัวมันยังมีความแบบว่าน้อยมากไม่เท่ากัน เราก็จะใช้ตัวถาดเกลี่ยคุชชั่นตัวนี้นะจ๊ะมันมีปริมาณที่เท่ากันก่อนที่จะลงผิวนั่นเองนะจ๊ะอ่ะมาดูผิวของเจ๊ก่อนว่าตอนนี้มีสภาพเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะผิวของเจ๊คือผิวแห้งแต่งหน้าติดยากแล้วก็มีรอยกระตรงนี้ มีรอยกระหน้าแก้มมีรอยแดงซอกจมูก มีรอยดำใต้ตา แล้วก็มีรอยสิวที่คางนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ช่วงนี้ตรงปลายจมูกเจ๊จะมีความมันสูงไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่อยู่ๆแบบผิวปลายจมูกก็มันอาจจะเป็นเพราะผิวเพิ่งรักษาหายใหม่ๆจากการอักเสบของผิวนะคะ ก็จะมีอาการแบบ side effect ค้างอยู่บ้างนะจ๊ะฉะนั้นช่วงปลายจมูกของเจ๊ก็จะเป็นจุดที่สามารถบอกได้เลยว่าความคุมมันแล้วก็ความแบบ matte ของเขามันแค่ไหน และระหว่างวันที่เราออกไปใช้ชีวิตในสภาพอากาศของเมืองไทย กับเครื่องสำอางแบรนด์ไทยอย่าง SUPERMOM มันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน อุ้ยแต่เดี๋ยวเจ๊ขอไปแต่งตาแป๊บนึงแล้วค่อยมาลงคุชชั่นด้วยกัน เรียบร้อยค่ะทุกคนแต่งตาเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลงคุชชั่นกัน คุชชั่นที่เจ๊ใช้นะจ๊ะเบอร์ 3 สี Sand เจ๊ว่าการทำสีของ SUPERMOM รอบเนี้ยตอนแรกอะคิดอยู่ว่าทำไมมีสี 2 2.5 3 แล้วก็ 3.5 วะอะไรเงี้ยพอปาดสีลงบนผิวอะทุกคนไม่รู้ว่าเจ๊มองผิดหรือเปล่านะเจ๊รู้สึกว่า 2.5 มันมีความชมพูขึ้นมากว่า 2 ใช่ปะมันมีความเป็นแบบ undertone ผิวกลางใช้ได้อะซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดแบรนด์ไทยทำเขาก็จะทำแบบไม่ cool tone ก็ warm tone ไปเลยใช่ปะแต่คุชชั่นรุ่นนี้ของ SUPERMOM เบอร์ 2.5 Neutral Tone โทนกลางๆอะที่มีทั้ง undertone อุ่นและ undertone เย็นอยู่ในตัวคนเดียวกันอะใช้ได้นะ เจ๊ว่าได้เลย เจ๊ใช้ 3แป๊บนึงนะ อยากให้เห็นสีคุชชั่นจังเลยอะเห็นปะสีคุชชั่นสี 3 เข้ากับสีผิวเจ๊เลย แล้วก็แบบปัดปื้นโคตรสวย โหคุชชั่นบางมากอะ ไม่ใช่ว่าคุชชั่นเนื้อทึบๆจะไม่ดีนะทุกคน แต่ว่าในความแต่งหน้าบางทีเจ๊ก็อยากให้แบบมันมีความบาง มีความโปร่งบ้าง แล้วก็ปกปิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันยากนะที่จะทำทุกอย่างที่พูดมา เพราะปกติแล้ว ถ้าเกิดอยากปิดพวกรอยดำอะไรดีๆใช่ป่ะ มันก็ต้องมีความทึบๆอะตึบแบบหน้าตึบๆ แต่ว่าคุชชั่นตรงนี้ของ SUPERMOM ก็คือใช่ไหมเนะใช่ไหมคะลามูเนะเธอลูกสาวอยู่ด้วยนะ เสียงแมวเนี่ยคือเสียงลามูเนะ เธอมัน 799 เนื้อมันคือเนื้อคุชชั่น counter brand เอาพูดเลย ดูดิ บางแต่ปกปิดดี เราก็รู้สึกว่ามันเบาผิวด้วยนะ ที่คำเคลมมาว่า soft matte เจ๊กลัวเลย ได้ไหมเนี่ย ดิฉันได้ไหม แต่แบบเออสวยว่ะสวย คือปกติอะเนื้อแบบเนี้ยจะหาได้นะคุชชั่นหลัก 1,200 ขึ้นไป ไม่เคยเจอเนื้อที่แบบ 799 แล้วได้อย่างเงี้ย พอลงเสร็จอะถ้าใครจะไม่เซ็ตคุชชั่นด้วยแป้งก็คือแล้วแต่เลยนะ แต่สำหรับเจ๊เจ๊คิดว่าคุชชั่นกับบ้านเราอะยังไงก็ต้องเซ็ตเพราะว่าบ้านเรามันมีความชื้นสูงบางทีมีเหงื่อออกเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยคุชชั่นมันเขยื้อนเจ๊ก็เลยจะเซ็ตด้วยแป้งอัดแข็งแบบนี้นะ เพราะคิดว่าตัวเนื้อแม่น่าจะต้องใช้แป้งเซ็ตเยอะมาก คือบางที่สุดก็พออ่ะเหมือนตัวคุชชั่นมันเซ็ตตัวเองอยู่ระดับหนึ่งแล้ว เจ๊ก็จะแค่ลงในส่วนที่มันมีความไหลง่ายๆ แล้วก็มีความขยับเยอะๆ อย่างเช่นรอบปากอะไรพวกเนี้ยใต้ตาจมูกเนี่ยขยับเยอะ จะหาว่าอวยก็ได้นะ ถึงแม้ว่าคลิปนี้จะไม่ใช่คลิปสปอนอะเจ๊ก็บอกได้เลยว่าเป็นคุชชั่น 799 ที่เนื้อราคาหลัก 1,500 2,000 จริงๆอะมันสวย แล้วพอแต่งหน้าเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ เรียบร้อยจ้ะทุกคน นี่คือ finish look ที่แต่งได้จากคุชชั่น SUPERMOM Second Skin Matte Cushion ตัวนี้คือแบบผิวมันสวยมากอะดูกันเองแล้วกันเธอจะหาว่าอวยนะ แต่มันต่างกับทุกอันที่ทำมาจริงๆอะที่เป็นแบรนด์ไทยอะนี่มันแบบเนี่ยค่ะ เดี๋ยวดูทำ test ระหว่างวันว่าการติดทนกันเหงื่อ และความ double layer ของเขามันจะทำให้แบบอยู่บนผิวนานไหมกับสภาพอากาศบ้านเราเมืองไทยแบบนี้ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูทุกๆ 2 ชั่วโมงจ้ะ หลังจากไปอีเวนต์เราคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะไปตลาดไปเดินตลาดไปเพื่อทดสอบคุชชั่นโดยเฉพาะเลยนะว่ามาใช้กับสภาพอากาศบ้านเราเป็นไงใช่ปะอันนั้นต้องไปตลาดร้อนๆพี่น้ำที่ไหนดี
ไปนี่ไหมล่ะจอร์จแฟร์ปะล่ะตอนนี้มันมีที่แดนนิดหน่อย
เออดีนะ นี่คือตอนนี้ในโพสต์ supermom ที่โพสต์เมื่อเช้านี้มีแต่คนถามมาเต็มเลยกันน้ำไหมกันเหงื่อไหม drop ไหมเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวไปตลาดจ๊อดแฟร์รู้เรื่อง ไป ขออัปเดตหน้าหลังจากที่ออกมาจากพารากอนสักหน่อยนะคะทุกคนคะว่าหน้าเป็นแบบนี้อ่ะโอเค นี่ทุกคนนี่คือผิว
ถามเขานะมองด้วยตาเปล่าอ่ะไม่แค่ไม่เห็นร่องโดยเฉพาะตรงจมูกเนี่ยไม่มีร่องเลย
ตอนนี้อ่ะฮะ
เออเนี่ย
ยังตึบอยู่มากรอยสิวยังปกปิดอยู่ประทับใจตรงที่มันบางมาก เหงื่อมาแล้วจ้า
ไปแล้วของ
ถ้ารอดได้นี่คือหนึ่งในตองอูเลยนะอ่ะไป พอกินนี้เสร็จเราจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยแล้วไปสรุปผลคุชชั่นของ supermom มาเลยว่าเป็นยังไงนะแต่ว่าท่านพูดเลยว่าซับไม่ได้นะไม่มีกระดาษซับไปซับที่เดียวที่บ้าน คุณคะการเดินทางออกจากใจกลางเมืองในเย็นวันศุกร์นั้นช่างโหดร้ายทารุณเหลือเกินค่ะคุณคะก็จะมาถึงที่นี่อ๋อแวะฟัดลูกแมวครึ่งชั่วโมงค่ะตอนนี้ก็ 22.41 อนุมานเอาเป็น5 ทุ่มแล้วกันนะคะแบบกลมๆ9 ชั่วโมงตั้งแต่บ่าย 2ก็คือถ้ามองอย่างเงี้ยคือมันดีมากเว้ยคือแบบว่าเห็นเหงื่อตะกี้ปะในตลาดจอร์จแฟร์ทุกคนตอนนั้นนะเจ๊ในใจคิดแล้วว่าไม่รอดหรอกเพราะว่าเหงื่อมันไหลลงมาแบบตรงเนี้ยเลยอะแล้วมันมีแบบเหงื่อถึงในหัวอย่างเงี้ยที่มันไหลลงมาตามแบบฟืดอย่างเงี้ยคือมันเยอะมากคือหลังเปียกอะเพราะใส่เสื้อ2ชั้นมาเนี้ยอย่างเงี้ยคุณ อ่ะทีนี้เราจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะดูไกลๆมันดูดีอยากให้ดูใกล้ๆก่อนซับมันมานี่ไม่ผ่านการซับเลยนะเพราะว่าไม่มีทิชชู่ไปเลยทิชชู่ไม่มีติดกระเป๋าเลยก็เลยแบบปล่อยหน้าเปียกเหงื่อย้อยงั้นแหละเดี๋ยวก็หาว่าอวยอีกดูเองแล้วกันเนี่ย9 ชั่วโมงแล้วไอ้ตรงนี้คือจุดที่แบบเหงื่อออกเยอะๆมากๆมาดูว่าสภาพเป็นไงอะ ใช่ไหมล่ะต่อตรงช่วงที่มีความมันที่สุดทีโซนหน้าผาก และจมูก โดยเฉพาะข้างๆก็คือถ้าปกติเจอของที่ไม่เลิศมันจะติดข้างจมูกซอกจมูกอะดูเองเดี๋ยวหาว่าอวยอีกอะเป็นคลิปสปอนเซอร์ด้วยไงดิฉันก็ไม่อยากให้แบบได้ตังค์แล้วอวยอะดูเองเลยจ้ะ อะดูเอาดูเอาคุณแล้วก็ตัดสินใจกันเองนะจ๊ะว่ามันเลิศไม่เลิศ ทีนี้มาลองซับมันกันด้วยกระดาษซับมันกันนะจุดที่มีน้ำมันเยอะๆก็คือทีโซนนั่นแหละหน้าผากกับจมูกแต่จมูกนี่จะเยอะหน่อยสำหรับเจ๊ช่วงนี้ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะจ๊ะอ่ะซับ9 ชั่วโมงนะ ซับหมูก ซับหน้าผาก อ่ะปล่อยแบบ uncut เลยนะคลิปนี้อยากให้เห็นเลยว่าซับปุ๊บเอามาให้ดูเลยและนี่ก็คือผลการใช้งานของ SUPERMOM Second Skin Matte Cushion 9 ชั่วโมงจ้ะ และเพื่อเป็นการเท่าเทียมกับการทำ test ของแบรนด์อื่นๆ เจ๊ก็จะปาดคุชชั่นที่เหลืออยู่บนผิว แล้วก็เทียบให้ดูว่าหลังแต่งเสร็จทันทีเป็นยังไง ผ่านไป 9 ชั่วโมงเป็นยังไง และผิวเมื่อปาดคุชชั่นออกทั้งหมดแล้วเป็นยังไงนะคะทุกคน มาสรุปการใช้งานกันนะคะทุกคน เรื่อง packaging มีให้5จ้าเพราะมันสวยสวยตามแบบฉบับของ SUPERMOM ปีนี้เลย ปีนี้มาเป็นสีประมาณนี้ สีแบบพาสเทลอะพาสเทลสีประมาณนี้เรามาแบบว่าดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นดูโตเป็นสาวขึ้น เวลาพักออกมาเติมพักออกมา touch up อะตะตะตะอ่ะโอเค สีไม่ชงชาจนเกินไปนะจ๊ะเนื้อคุชชั่น มีให้5มี10มี10มี100ให้100ถ้าเทียบกับราคา 799 นะทุกคน เพราะว่าเนื้อคุชชั่นแบบนี้เจ๊ให้ทุกคนไปลองดูเลย ถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์อื่นที่เขาเรียกอะไรอะถ้าเป็นแบรนด์ที่เคยลองมา ถ้าเกิดเป็นคุชชั่นที่เคลมมาในเรื่องของความปกปิด มักจะมี body ที่ค่อนข้างทึบ ซึ่งความทึบไม่ใช่ความไม่ดีนะ มันจะทำให้ปกปิดพวกรอยดำรอยแดงรอยสิวอะไรเงี้ยสนิทมิดมาก แต่ในความทึบนั้นมันเหมือนคนแต่งหน้าที่แบบแต่งหน้าเต็มแต่งหน้าตึบอะทุกคน แต่ถ้าเกิดมันมีคุชชั่นที่ให้ความปกปิดเหมือนกันแต่มันบางกว่าคุณจะไม่เอาเหรอเนี่ยคือ SUPERMOM นะทุกคน ซึ่งเนื้อแบบนั้นมักจะเป็นคุชชั่น counter brand ที่แบบ1,200ขึ้นไปที่เจเคยลองนะ อันนี้799 ฉะนั้น เนื้อเนี่ยมี5ให้5มี10ให้10มี100ให้100มีพันให้พันอวยก็ว่าอวยอะถัดมาในเรื่องของสีมา 5 สีเลยนะจ๊ะ ก็ต้องให้ 5 ไหม เพราะว่าอันนี้ก็คือมี cool tone warm tone neutral ไปเลือกเอาตาม undertone ของตัวเอง แล้วก็เลือกตามระดับความเข้มคล้ำของผิวนะคะคุณคะคำถามถัดมาในสภาพอากาศบ้านเรา SUPERMOM Second Skin Matte Cushion เป็นยังไง อันนี้เจไม่ฟันธงก็ได้ให้ดูผลเอาเอง พอหลังลงปุ๊บเป็นแบบนี้ผ่านไป 9 ชั่วโมงเป็นแบบนี้ แล้วพอปาดออกเนี่ยผิวปาดออกจะเห็นเลยว่าคุชชั่นมันเหลือเยอะแค่ไหนไปดูเองแล้วกันนะจ๊ะ แล้วก็ตรงช่วงคางช่วงอะไรเนี่ยที่เจอน้ำเจอเหงื่อเยอะๆเนี่ยสภาพเป็นไงอะกลับไปดูอีกคนนึงตรงสภาพที่เป็นจมูกแล้วก็หน้าผากที่มีความมันสูงๆเป็นยังไงอะกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งและความมันที่ซับได้ในช่วงของ T-zone 9 ชั่วโมงเป็นแบบนี้นะจ๊ะย้ำในวงเล็บว่าเจ๊เป็นคนผิวแห้งแต่ตอนนี้ช่วงจมูกโดยเฉพาะตรงปลายมีความมันเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากอาการที่ยังเหลืออยู่ของการผิวอักเสบหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผิวตรงจมูกอ่ะมันไม่เคยมันขนาดนี้มาก่อนนะคะก็ประมาณนี้จ้ะสำหรับการรีวิวการใช้งานของ SUPERMOM Second Skin Matte Cushion ตัวนี้นะจ๊ะ โอเค ตัวนี้วางขายวันที่ 9 พฤศจิกายนนะจ๊ะ รีวิวนี้อาจจะออกก่อนหรือพร้อมกัน แต่บอกไว้ก่อนว่าเขาวางขายวันที่ 9 พฤศจิกายนนะจ๊ะ เดี๋ยวช่องทางการขายเนี่ย เจ๊ใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์อีกครั้งหนึ่งนะคะกราบขอบคุณ SUPERMOM Thailand ที่ให้เจ๊เป็นผู้รีวิวตัวนี้ให้ลองตัวนี้ก่อนใครนะคะทุกคนคะพูดเลยว่าดีอวยจากผลการใช้งานเอางี้ ถ้าเกิดว่าใครไปซื้อแล้วก็ได้ลอง SUPERMOM Second Skin Matte Cushion ตัวนี้ แล้วก็มีความเห็นเพิ่มเติม ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์การใช้งานในสภาพผิวที่ต่างๆกันนะจ๊ะทุกคนคะคลิปนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะจ๊ะมีกิจกรรมเพิ่มเติมในแคปชั่นและ description เล็กน้อย สามารถไปดูได้เลยนะคะคุณคะไปแล้วทุกคน สวัสดีจ้า bye.